ว่าเราจะเจอลุงแกว่าวะ
ก็ในข่าวบอกว่าลุงแกอยู่แถวนี้มันก็ต้องแถวนี้เปล่าวะ
แต่เราก็หามานานแล้วนะเว้ย
เออ รีบไปก็ไม่ได้เลยคือเก่าละ
จะเห็นเราแม่งได้เลยวะไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะใจร้อนไปทำไม
นะโมนะโม นะโม มองอะไรเช็คไมค์อยู่เนี่ยขับรถไปเร็ว
เออสรุปทีมค้นหานะมีกูกับเอิร์ธใช่ไหม
ๆอืมใช่แล้วแหละแต่ว่าตอนนี้กูหิวข้าวอ่ะหาร้านข้าวดิ
เอองั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน กินอะไร
ไม่รู้กินข้าวเลย
ฮะ ใช่ลุงแกเปล่าวะ
อยู่ไหนไม่เห็นเลย
นั่งกินข้าวอยู่นั่นไง
เออว่ะเออเดี๋ยวกูเข้าไปคุยให้แป๊บนึง ได้แล้วลุงโอเคเดี๋ยวเตรียมของเลยรีบเลย
ตอนเด็กๆลูกสาวลุงเป็นคนดีมาตลอด ครอบครัวเราก็มาถึงวันนั้นแหละ ตอนที่เสียแม่เข้าไป ลุงกับลูกสาวก็เลยอยู่กันสองคน คอยดูแลกันไปมา ตอนลุงป่วยเขาก็ดูแลลุงตลอด
แล้วลุงได้ออกตามหาลูกสาวไหมครับ
ประมาณสองปีนะ
แล้วทำไมอยู่ๆลูกสาวลุงถึงหายไปครับ
วันนั้นน่ะ ลูกสาวลุงขอไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะ แล้วหลังจากวันนั้นลุงก็ไม่ได้เจอลูกสาวอีกเลย
แล้วก่อนหน้านี้ลุงได้ทะเลาะกับลูกสาวไหมครับ
อืม
ลุง ลุงครับ
พอแค่นี้ลุงเหนื่อยแล้ววันนี้
พอพอวันนี้อ่ะ ลุงแกเหนื่อยแล้ว
เลิกเลิกเลิกเก็บของ
ยิวลุงแกเป็นไรวะทำไมเลิกถ่ายก่อนอะ
มึงอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านดิ ปล่อยลุงแกไปเถอะ
แหมมึงไม่ยุ่งเลยเนาะ วันนั้นมึงยังถามเรื่องน้องกัสอยู่เลย
พวกมึงก็เลิกเถียงกันสักทีดิ มึงก็อย่าไปยุ่ง แกจะเหนื่อย ตามหาลูกมาตั้งนานแล้วเนี่ย
เออ
นี่ฝากด้วย เออ มึงฟุตที่ถ่ายมาใช้ได้ไหมวะ
กูจะเวลาไหนไปเช็ค กูล้างจานอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอเอ้ย
โย มึงมาช่วยลุงแกขนฟูกดิ
เออ รู้แล้ว
กูตกใจหมดไอ้สัตว์
เฮียที่มาเป็นผีเลย ฝากด้วย ฝากด้วย
เออ
ไอ้นุ่ม
ครับ
ยืนมืออยู่อะไรล่ะไม่เอาที่นอนไปให้เพื่อนเหรอ
อ๋อป่าครับพอดีเห็นกระเป๋าเลยคิดถึงน้องนิดหน่อยครับ ครับ ขอบคุณครับลุง เอานี่ที่นอน
นี่อะไรวะ ทำไมวะ
กูว่านะ ลุงเขาแม่งแปลกๆว่ะ ตั้งแต่เมื่อวานละให้สัมภาษณ์กูว่าเราต้องรีบตาม ถ้างั้นเอาตามนี้นะ ฝากด้วย
มึงเชื่อที่ฟิวพูดจริงเหรอวะ
เออมึงก็ดูไปก่อน
ลุงแกก็ดูปกติดีนะเว้ย
มึงก็ดูไปก่อนเชื่อกู
เออ ตอนนี้แม่งโคตรร้อนเลยว่ะ
เอานี่น้ำ
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาเองก็ได้ครับ
โอ้ยไม่เป็นไรเล็กน้อย
ครับขอบคุณครับ
พวกเราทำงานกันมาเหนื่อยแล้ว พวกเรานี่เป็นเด็กดีนะ ทำให้ลุงคิดถึงลูกเลย อ๋อนี่ ลูก ตอนลุงไปเที่ยวกับลูก
ลุงถ่ายที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อที่กังหันลมใกล้ๆนี่เอง
อ๋องั้นเราลองขึ้นไปดูเลยไหมครับ
ก็ดีนะเผื่อจะเจอเขา ตรงนี้เป็นอีกที่ที่หนึ่งนะ ที่ลูกสาวลุงชอบ ลงลมพัดเย็นสบายมาก
อืมแต่ผมว่ามันไม่เหมือนกับในรูปที่ลุงให้ผมดูอะ
อ๋อในรูป ตรงนั้นเป็นชิงช้าสวรรค์ตรงที่ลูกสาวลุงชอบมากเลยจะอยู่ด้านล่าง
อ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอครับ
ใช่
นี่เหรอครับลุง บรรยากาศดีมากนะครับเนี่ย
ใช่ ที่นี่แหละ ตอนเด็กๆลุงชอบพาแกมาเที่ยวบ่อยๆ
โหน่าอิจฉาลูกลุงนะเนี่ย มีพ่อใจดีขนาดเนี้ย
เฮ้อ แต่ก็ยังไม่เจอเลยเนาะ
อืมแต่ผมคิดว่าแกน่าจะไม่อยู่แถวนี้นะครับ
นี่มันก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปพักผ่อนก่อนดีกว่าเนาะ
โอเคครับ
ปกติลุงนอนวัดอย่างนี้ตลอดเลยเหรอครับ
ก็ ต้องนอนอย่างนี้ตลอดเพราะว่าเวลาออกตามหาลูกสาวจะต้องอาศัยวัดตลอด
แล้วถ้าไม่มีวัดล่ะ
ถ้าไม่มีวัดก็จะไปตาม ศาลาข้างทางมั่งอะไรมั่ง ก็ ที่ที่อาศัยได้
กูว่าวันนี้พอแค่นี้แหละให้ลุงแกพักผ่อน
อันนี้แหละ ต้องออกซ้าย ดูแมพดีดูแมพฝากด้วยร้อน
แม่งร้อนมากไอ้เหี้ย
ทำไมเราไม่ใช่รถวะ
ก็พวกนั้นมันเอาไปไงมันไปกับลุงอ่ะ เราก็ต้องมาเดินหาเนี่ย
กูไม่น่าเลือกมาตรงหาที่หมู่บ้านเลย
ลองเดินไปอีกสักพักแหละ
บ้านไหนก็ไม่รู้มีตั้งหลายหลังมึงจะรู้ไหมเนี่ยว่าเขาใครรู้จักใครบ้าง
ก็ลองถามไปเรื่อยแหละ
กินอะไรกันไหม
เอาน้ำเปล่าก็ได้ครับ
มึงจะไปไหน
จะไปไหนก็เรื่องของหนูแม่จะมายุ่งทำไม
มึงนี่ชักจะเอาใหญ่แล้วนะวันวันหนึ่งงานวงงานบ้านไม่คิดจะช่วยวันวันออกหาแต่ผู้ชายชาวบงชาวบ้านเขาพูดโน่นพูดนี่กูอายคนมึงรู้ไหมมึงจะโดน
อย่าอย่า
ลุง ใจเย็นครับลุง ลุง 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 ฮัลโหล
พี่ครับ
ค่ะ
ผมถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
พี่รู้จักน้องคนนี้ไหมครับ
รู้จักค่ะ
แล้วตอนนี้น้องอยู่ไหนพี่พอไหมครับ
โอ้น้องเขาเสียไปแล้วนะคะ ประมาณสักสองสามปีแล้วค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โทรศัพท์นะ
โทร
เออโยน้องเสียง
เออเดี๋ยวกูบอกแฟนให้ เฮ้ยลูกลุงจะตายไปแล้วนะเว้ย
มีอะไรวะ
ถ้าลูกลุงแกตายไปแล้วอ่ะแกจะตามหาลูกทำไมวะ
ก็เอิญไปถามไง
ถามใครคนพวกนั้นมันเชื่อได้ที่ไหน
ก็คนแถวนั้นเขาพูดกันหมดอ่ะ
มึงจะเอาอะไรกับคนแถวนั้นวะ
อะไรวะ
ขณะนี้ทางตำรวจได้ค้นพบเบาะแสสำคัญเกี่ยวกับเด็กหญิงสาว ซึ่งคาดว่าเป็นลูกของลุงเอกที่กำลังตามหา ทางตำรวจให้ได้สัมภาษณ์ว่า เด็กหญิงสาวได้เสียชีวิตแล้วเป็นระยะเวลาสองปี และในขณะนี้กำลังอยู่ในการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติม
ลุงครับ ลุงครับ เฮ้ยฟิวลุงแกตื่นละ
โอเค
เออ
ลุงครับ
หนุ่มหนุ่มกี่โมงแล้ว
เย็นแล้วครับลุงลุงโอเคไหมครับเนี่ย
ลุงอาการดี ขึ้นมากแล้วเรากลับบ้านกันเถอะ
เออเดี๋ยวก่อนครับลุง พอดีว่า ผมมีเรื่องอยากจะบอกครับ
เรื่องอะไร
ลูกลุงเสียแล้วนะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ ไม่
ใจใจเย็นครับลุง
ไม่
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
ไม่
ลุงครับใจเย็นครับใจเย็นก่อนครับลุง
ไม่
ลุงครับ
ไม่
ลุงครับใจเย็นก่อนครับ
ไม่ ไม่ใช่ ไม่
ลุงครับ
ไม่
ลุง ลุงครับ พวกผมจะกลับแล้วนะครับ กูว่า ลุงแกไม่อยู่อ่ะ
ลุงแกหลับหรือเปล่าเนี่ยประตูก็เปิดอยู่นะเว้ย
เดี๋ยวกูลองเรียกอีกทีลุง ลุงครับ อยู่ไหมครับ
โอ้ยไม่ต้องเรียกแกหรอกแกไปแล้ว
เขาไปไหนแล้วครับ
แกไปตามหาลูกแกเหมือนเดิมนั่นแหละเดี๋ยวแกก็กลับมา